สวัสดีพี่น้อง อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ก็มาตัดหญ้าให้งัวคือเก่า ตัดหญ้าให้งัว หญ้าให้งัวอยู่เด้อพี่น้อง ก็สิมาเลาะหาแนวกินนำเนาะ เลาะตัดหญ้า เข้าให้หญ้าแล้วนี่เด้อพี่น้อง ระหว่างรอตัดหญ้าอยู่เนาะ เก็บผักบุ้งก่อนพี่น้อง ผักบุ้งนี่ถืกฝนใหม่บ่เนาะหม่องนี้ งามๆ ยอดอ่อนๆ เอาไปลวกกินกับแจ่ว หรือว่าไปกิน ไปผัดก็ได้เนาะ ผัดแบบธรรมชาติ ล้างรอ หาแต่แนวเฮ็ดดีๆ เนาะ แต่ละมื้อบ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง หาเก็บแต่ผัก งามๆ อ่อนๆ กินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งเอาไปผัดก็ได้ ไปกินกับป่น งามงามพี่น้องมื้อนี้ ยอดอ่อนๆ ถืกฝนเนาะ นำคันแทนาพี่น้อง น่าจะคันแทนี่ผักบุ้งหลายคัก มีแต่ยอดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย ออนซอน ออนซอนยอดผักบุ้งพี่น้อง ได้กับข้าวแลงอีกแล้วพี่น้อง ผัดผักบุ้ง งามงามพี่น้อง มันเก็บแล้ว ยอดอ่อนอ่อน นี่แหละแนวหาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้อง ผักบุ้งเก็บตามไฮ่ตามท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะไปมัดหญ้าแล้วพุ้น จะไปเกี่ยวหญ้า ไปมัดหญ้าให้งัว ทาสงัวพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดก็บ่ได้กลับบ้านพี่น้อง นี่มื้อแลงกับข้าวแลงได้แล้วผักบุ้งผัด